วันนี้มาร่วมแสดงความยินดี
ครับโอ้ยต้องมาอยู่แล้วครับใจคือแจ็คกี้นี่เอ่อชวนชวนตั้งแต่เจอกันครั้งที่แล้ว ผมจำไม่ได้ว่างานอะไรแบบชวนชวนด้วยปากตั้งแต่ตั้งตั้งแต่แรกแล้วแล้วแล้วเซอร์ค่อยส่งการ์ดเชิญมาแล้วผมก็เลยแบบ อ่ะต้องมาอยู่แล้วน้องน้องแจ็คกี้เพราะว่าจริงๆแจ็คกี้เนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่มัธยม เพราะว่าเราอ่ะมีวงด้วยกัน
อืม
ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้า Nine by Nine ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบตั้งแต่ตอนนั้นที่แจ็คกี้ยังเป็นแบบเด็กหัวเกรียนใส่เหล็กดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงทุกวันนี้ก็แบบ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งเพิ่งพูดกับมันไปครับว่าแบบเออแบบมันมาไกลเนาะแบบเราแบบเห็นแล้วก็แบบมีมีความภูมิใจแบบอยู่สูงเหมือนกันครับใช่
เราเห็นความเติบโตของน้องแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้รู้ไป เออก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบน้องแบบเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เห็นถึงถึงความตั้งใจเห็นถึงความพยายามแบบก็มีช่วงหลังๆ ก็น้องก็พูดเหมือนกันว่าแบบเออแบบมามาทำเองมันยากเนาะพี่มันเหนื่อยเนาะมันต้องดูนู่นดูนี่เองก็แบบก็เห็นจริง ๆ ว่าแบบน้องดูแบบดูแบบพยายามดูแบบตั้งใจจริง ๆ จนจนออกออกมาได้เป็นวันนี้ก็ก็ดีนะมีแบบมีโชว์ทุกอย่างดูแบบคิดมาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยก็
แนะนำอะไรน้องไปบ้างไหมคะ
เออจริงๆ <laughs> จริง ๆ แล้วอ่ะน้องเออเอาเพลงมาให้ฟังตั้งตั้งแต่ตั้งแต่นู่นแล้วฮะตั้งตั้งแต่ครั้งนู้นที่แบบที่แบบชวนอะไรเงี้ยก็ก็บอกก็บอกไว้แล้วเลยผมชอบสองเพลงนี้อ่าเรียบร้อยผมผมผมปักหมุดไว้ให้แล้ว
เออ
เพลงแรกกับเพลงสุดท้ายที่ที่ที่โชว์เมื่อกี้ครับ
Commentator คนแรกเลยเป็น commentator ด้วยหรือเปล่า
ฮะทำไมนะฮะ
เป็นเป็น commentator ด้วย
หมายถึงว่าเป็น commentator ให้แจ็คกี้เลยพอเขาเอาเพลงมาให้ฟัง
อ๋อใช่แต่ว่าหมายถึงว่าตอนนั้นแจ็คกี้มันก็ทำเพลงมาเสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากเพราะว่ามันมันก็เสร็จแล้วนะก็เลยก็ก็เลยเหมือนเราก็แค่บอกเลยว่าผมชอบสองเพลงนี้
เออ
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เขามีอะไรที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์บ้างไหม
ผมอะชอบความแบบที่เขาเล่นกับไอ้กราฟิกข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยคือผมอะไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนั้นผมแบบเฮ้ยตอนแบบตอนตอนตอนที่เดินมาแล้วแบบมีผู้หญิงนั่งเป็นกราฟิกแล้วก็ ไม่รู้พี่
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูโอเค
พี่กาพี่ในพี่
นั่นแหละฮะ
ตาม
คือคือเอาเอาไปว่าแบบโชว์มันมีแบบเล่นกับกราฟิกข้างหลังแบบสามารถแบบแบบเออซึ่งซึ่งซึ่งมันต้องการการซ้อมการแบบการเตรียมตัวมาอย่างดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมผมไม่คิดเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบมันก็คงยืนร้องเพลง เพราะว่าในร้านมันก็แบบเป็นเวทีมันก็แค่เนี้ยเนาะเออมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่า element นั้นน่ะมันทำให้เราเซอร์ไพรส์มากมันทำให้เราแบบว้าวไปเลยเออ
ฝากฝากถึงน้องนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับผมแจ็คกี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นน้องเป็นน้องรักของเราเราก็เริ่มเริ่มกันมาด้วยกันเลยดีกว่าเรียกเรียกเรียกว่ามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เราเรายังแบบไม่มีใครรู้จัก เล่นดนตรีกันอยู่แบบเล็กๆน้อยๆเป็นแบบน่ารักจนวันนี้นะน้องเป็นเรียกว่าอะไรท่านประธานไปแล้ว ตอนนี้ก็ก็ โอ ที เอช นะครับผม On the Horizon ก็อยากจะฝากติดตามน้องไว้ด้วย ก็เห็นเห็นทำแบบเยอะมาก ทั้งแบบ YouTube ก็มีแบบไอรายการเยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะทำทั้งแบบเพลงอะไรนะเพลงทั้งการแสดงทุกๆอย่างคือจะอยู่ในบริษัทนี้หมดเลย ก็อยากจะฝากไว้ด้วยจริงๆนะครับผมน้องรักของผมก็อยากให้น้องได้แบบ ได้ได้ได้ทำอะไรที่ที่ตัวเองชอบ แล้วก็มีมีคนมีคนรักมีคน support เยอะๆฝากไว้ด้วยครับ
ของพี่ไอซ์ล่ะของพี่ไอซ์มีอะไรบ้าง
ของผมนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีเพลงครับผมก็อีกอีกประมาณ สองสองสองสามเดือนนะฮะ จะจะจะมีเพลงมา ให้มันครบ อี พี เพราะว่าตอนแรกอะผมอะบอกบอกไว้อยู่แล้วนะว่าผมจะทำห้าเพลงตอนตอนนี้ปล่อยปล่อยไปแล้วสองเพลงก็มันเหลืออีกสามเพลงก็เดี๋ยวจะมาปล่อยให้ครบเลยครับผมปีนี้แล้วก็เดี๋ยวเออน่าน่าน่าจะมีละครครับ คือเขายังไม่ confirm กับผมว่าแบบ เมื่อไหร่วันไหนอะไรยังไง แต่ว่าเขาบอกว่าน่าจะปีนี้แน่ๆก็ก็ฝากฝากติดตามละครโลกหมุนรอบเธอครับผมที่เออทางทางทางช่องสามเล่นกับทั้งคุณโบเมลดาแล้วก็คุณเจมส์จิด้วยฝากไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กรุบกริบเนาะโอเค